เวลาเราพูดถึงคำว่าศีลมหาสนิทเนี่ยมันก็มีแบบที่มาแบบยาวไกลนะถ้าเกิดบอกจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็พูดถึงอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ก็คือเป็นจุดสำคัญของพระเยซูเจ้าเลยที่กำลังบอกว่ามาเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ชีวิตของพระองค์เนี่ยเป็นสินไถ่และเมื่อไม่อยู่แล้วเป็นยังไง ก็กระทำสิ่งนี้แหละเพื่อให้ระลึกถึงพระองค์แต่สิ่งเนี้ยที่มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้แบบสร้างขึ้นมาโดยตัวพระองค์เองมันมีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าทำมีพื้นฐานมาจากชาวอิสราเอลเป็นพิธีกรรมเป็นวัฒนธรรมการปฏิบัติอาหารค่ำมื้อสุดท้ายที่เริ่มตั้งแต่ในหนังสืออพยพใช่ไหมครับว่าที่การที่ออกจากประเทศอียิปต์ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ แกะนั้นเป็นเครื่องบูชาสิ่งนี้ปฏิบัติมาในธรรมเนียมของชาวยิวทุกปีทุกปีเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นั้นสำคัญมากสำคัญเพราะว่าเขาจากการเป็นทาสสู่ความเป็นไทย จากการที่เป็นทาสของชาวอียิปต์นั้นสู่ความเป็นอิสระแล้วก็อะไรเป็นชนชาติของตัวเองมันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายที่เราบอกว่าเป็นการตั้งศีลมหาสนิทเนี่ยก็คือการอะไรพระเยซูเจ้ากำลังเริ่มชนชาติใหม่นะ จากที่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์มาเป็นไทย พระเยซูเจ้ากำลังเริ่มชนชาติใหม่ว่าชนชาติที่ว่าประชากรของพระเป็นเจ้าที่ไม่ใช่ว่าอยู่ในธรรมเนียมของชาวยิวเท่านั้นแล้วว่าเป็นอาหารค่ำมื้อสุดท้ายแต่เป็นของทุกๆคนเพราะฉะนั้นหลังจากที่การตั้งศีลมหาสนิทแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คริสตชนหลังจากนั้นมาก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาเรื่อยๆสำหรับคริสตชนก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าคริสตชนก็จะเล่าว่าพระเยซูเจ้านั้นปลดปล่อยมนุษย์อย่างไรให้ออกจากการเป็นทาสของบาปมาสู่การเป็นลูกของพระ เพราะฉะนั้นในข้อโต้แย้งที่บอกว่าเอ๊ะศีลมหาสนิทเนี่ยเป็นแค่เครื่องหมายหรือเปล่า ปังและน้ำองุ่นเป็นแค่เครื่องหมาย นะครับว่าเป็นเนื้อและโลหิต หรือความเชื่อของคริสตชนคาทอลิกเราอย่างแท้จริงว่าไม่ใช่แค่เครื่องหมายนะเป็นเนื้อและเลือดอย่างแท้จริงเมื่อได้รับการเสกในพิธีบูชามิสซาในพิธีหักปัง
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
เวลาที่พ่อสอนคำสอนนะพ่อมักจะบอกเสมอว่าศีลล้างบาปเป็นจุดเริ่ม ของชีวิตเรากับพระเป็นเจ้าจุดเริ่มความสัมพันธ์เหมือนเราเปิดประตูเข้าไปอ่ะเป็น membership อ่ะ ใช่ไหมเป็นสมาชิกแล้วพอการเป็นสมาชิกเนี่ยมันจะทำอย่างไรล่ะว่าให้ชีวิตของสมาชิกของการเป็นลูกของพระของชีวิตสนิทสัมพันธ์กับพระเนี่ยต่อเนื่องมันก็ต้องมีการหล่อเลี้ยงสิ่งเหล่านี้ การหล่อเลี้ยงสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มต้นจากการว่าอะไรหนึ่งเมื่อเราเป็นสมาชิกเราเป็นลูกของพระเราต้องดำเนินชีวิตอย่างดี อยู่ในหนทางของพระเป็นเจ้าแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็มีศีลอภัยบาป ส่วนศีลมหาสนิทก็เป็นอะไรเป็นอาการเป็นการหล่อเลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเรานะพ่อมักจะเปรียบเทียบเหมือนกับคำพูดที่ว่า you are what you eat คุณกินอะไรคุณก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันเมื่อเราบอกว่าเรารับพระกายของพระคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือศีลมหาสนิทก็คือการหล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายจิตของเราว่าให้เราเป็นพระคริสต์อีกคนหนึ่งนะพระเป็นเจ้านะดำเนินชีวิตอยู่ในตัวเราละเราเป็น part เป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนจักรเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายใช่ไหมครับโดยที่ว่ามีพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นศีรษะเป็นตัวหลัก ปัจจุบันนี้คนรับศีลมากมายเลยใช่ไหมครับจนแบบเหมือนกับว่าเราต้องคอยดูด้วยซ้ำไปว่าใครเป็นคริสตชนจริงๆหรือเปล่า อย่างที่วัดนี้พ่อก็ต้องคอยให้เขาตอบว่าอาเมน หรือบางคนถ้าเกิดท่าทางมีพิรุธเราก็ต้องมองตามว่าเอ๊ะเขาได้รับศีลจริงๆหรือเปล่า อย่างวัดมหาไถ่เป็นวัดที่เปิดว่างมากเพราะฉะนั้นจะมีผู้ที่ไม่ใช่คริสตชนเนี่ยมาร่วมพิธีเยอะแล้วก็เดินตามออกมามารับศีลนะครับเพราะฉะนั้น ประการแรกเด็กที่รู้ความประการที่สองคริสตชนคาทอลิกที่จะมารับศีลมหาสนิทครั้งแรกสำหรับพ่อนะก็จะมโนธรรมของเขา ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าคนที่รู้สึกไม่เหมาะสมเนี่ย เขาก็จะ มาขอรับศีลอภัยบาป แต่โดยคำสอนกลางๆแล้วเนี่ยไม่มีนะ ว่าใครที่ ห้ามรับศีลมหาสนิทเพราะว่าอะไรโดยมโนธรรมของเขา อย่างเช่นตัวอย่างเช่นพ่ออยากยกตัวอย่างเลยนะในวัดของเราเนี่ยเคยมีคริสตชนมาถามพ่อว่าให้คนคนนั้นรับศีลได้ยังไงเขา เป็น คนผ่าตัดแปลงเพศ นี่คือการตัดสินจากภายนอกเลยแต่พ่อบอกพ่อไม่รู้ แต่มโนธรรมเขาเนี่ยเขาเดินออกมารับเนี่ย พ่อเป็นศาสนบริกร เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาต่อหน้าพระเป็นเจ้าเหมาะสมไม่เหมาะสมเป็นมโนธรรมของเขากับพระเป็นเจ้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ใครรับศีลไม่รับศีลเนี่ยส่วนมากแล้วพ่อจะบอกว่าเป็นมโนธรรมของเขาแต่เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เหมือนกันที่จะต้องสอนให้เขามีมโนธรรมที่ถูกต้อง การแห่ศีลแห่รูปแม่พระหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เข้ามาสู่ในชีวิตของชุมชนคริสตชนแหละ การแห่แม่พระหรือการแห่ศีลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเครื่องหมายของอะไรของการว่าอะไรพระเป็นเจ้านี่ไม่ได้อยู่แค่ในวัดแล้วนะ พระองค์นี่อยู่ในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเราใช่ไหมครับและเพราะฉะนั้นนี่อย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดในหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ย ความศรัทธาถ้าเกิดวันฉลองแม่พระ เราก็จะแห่แม่พระไปในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ระลึกถึงศีลมหาสนิทสมโภชพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าเราก็แห่ศีลมหาสนิทไปในหมู่บ้านเพื่อบอกว่าอะไรนี่นะพื้นที่นี้นะเป็นของพระเป็นเจ้านะแล้วก็พระคริสต์เจ้านะก็ไปอวยพรในที่ต่างๆแล้วก็โดย ความคิดเดียวกันนี่แหละ ทำไมเราถึงมีว่าในระหว่างโควิดนี้คนมาวัดไม่ได้ ในยุโรปก็มีการอะไรแห่ศีลไปตามถนน ใช่ไหมครับแล้วก็ให้คนออกมาพ่อเชื่อว่าเขาก็คงสวดบทรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาหรือแม้จะไม่สวดตามบทนั้นแต่เขาก็สวดใช่ไหมครับแล้วกำลังบอกว่า visible sign การเป็นเครื่องหมายที่มองเห็นได้สำหรับมนุษย์เนี่ย มันก็เป็นอะไรเพราะเมื่อเราบอกว่าศีลมหาสนิทเป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง และการที่เราได้เห็นเนี่ยว่าเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ใช่ไหมครับเนี่ยมันก็เป็นเครื่องหมายถึงความใกล้ชิดถึงความสนิทสนมเป็นความเชื่อของชุมชนละมันไม่ใช่เป็นเรื่องของว่าฉันมารับศีลคนเดียวละแต่ พระคริสต์เจ้านี่นะอยู่แล้วก็อย่างรัศมีนี่จะทำอย่าง สวยงามอลังการมากเลย นะครับก็เป็นธรรมดาว่าเราก็มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดใช่ไหมครับให้กับสิ่งที่เราเชื่อศรัทธาแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัศมีนี่แบบดูแบบสวยงามมากๆเลยเนี่ยก็จึงไม่เป็นเรื่องที่น่าแปลก สิ่งนี้มาจากในด้านของชีวิตจิตนะครับในประมาณศตวรรษที่16เนี่ยก็เกิดแนวคิดนะครับในเรื่องว่าการภาวนาการหรือมีคำพูดขึ้นมาว่าอย่าปล่อยให้พระเยซูเจ้าเหงา ว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยรอเราอยู่ที่วัดอยู่ ในวัดช่างเงียบเหงาจังเลยไม่มีใครมาแวะมาทักทายพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดเหล่านี้มันก็เลยแบบเกิดแนวคิดว่าการเฝ้าศีลการมาทักทายการมาพบปะพระเยซูเจ้าเหมือนกับใน บ้านนักบวชเหมือนกัน บ้านนักบวชของเรานี่ก็วัดก็จะอยู่กลางบ้านเหมือนกับว่าผ่านเดินจากห้องนี้มาห้องนี้ก็จะผ่านวัดหมดก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรเป็นให้พระเยซูเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของ community ของชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการเฝ้าศีลมหาสนิทเนี่ยก็คือทำให้บอกว่า ความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทไม่ได้อยู่ในแค่ในมิสซา ไม่ได้อยู่ในแค่เวลาเราเดินมารับศีลอีกละ แล้วก็เป็นการยืนยันถึงการเป็นเลือดและเนื้อของพระคริสต์เจ้าที่อยู่ในตู้ศีลจริงๆ